มันเป็นวันที่โปรง่งใสในข้างนอกเนี่ยนดกเปล่งเสียงเพลงดอกม้ยเบ่งบานในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอควรมอดไหมด้วยไฟในะลกหันกลับไปอีนูเยได้ชาถ้าฉันจะต้องกรับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอดังนั้นจย่ก้าวมาข้างหน้าไม่เงินเพื่อนี่เราจะได้มีปัญหาแต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใครและคนอย่างฉันก็มีโง่ขนาดต้องมาตา ไงกันเข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหวเข้ามาคนที่ขานเชายไปโจมตีตัวฉันให้โดดหาเธอทำได้ฉันก็รู้ว่าความเตตามันไม่มีความหมายฉันก็รู้ว่าเธอพยายามจนเหนื่อยกายแต่ว่าเธอเอาแต่ตาจนนำ้ำล้คานไม่มีวัิถุสุนมาสุก,กันที่ข้างในไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะร้องสักเท่าไรและเธอก็จะเริ่มใหม่ทุกเรื่องที่สิ่นงใจแต่ว่าฉันก็จะรอเธอตรงนี้อยู่เรื่อยไป I know you made